ดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่มน
ค่ะ
จ้าคุณแม่โทรจากไหนคะ
เออ อยู่ที่ยโสค่ะ แต่แม่จริงๆเป็นคนปทุม แต่ย้ายปลายทางมาอยู่ที่นี่
อืมค่ะ
อยู่ที่ยโสธร อำเภอไทรมนเนี่ยค่ะ
จ้า
เมื่องวดที่แล้วก็จุดธูปขอก็ได้ เออ สองหก เมื่องวดที่มันออกสองหก
โอ้
แล้วมาคราวที่แล้วก็ได้หนึ่งหนึ่งแปด
โอ้เข้าตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วมางวดนี้ได้สามสี่แปด
คุณคุณแม่มนจุดธูปนี่จุดขอจากใครคะ
แบบว่าขอกับเจ้าที่ด้วย แล้วก็ปู่ เอ่อ พญานาคอะไรที่อุดรนะคะ
อืมคุณแม่นับถือปู่พญานาคนะคะ
ค่ะ แต่ไม่มี แต่อยากจะได้รูปท่านมาแต่ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้แม่ก็อยู่กันสองคนตายาย แล้วก็เลยแบบ
อืม
แต่ก่อนนู้นให้เขาสิบงวดเลยนะ เข้ามาแต่สองตัว งวดของปีที่แล้วที่มันออก พวกสามแปด พวกสองเจ็ด อะไรแบบนั้นน่ะ
สิบงวดเลยเหรอคะ
ค่ะ
ป๊าดโธ่
เคยให้ นะสิบงวด เมื่อปีที่แล้วนะคะ
จ้าโอ้ยน่าจะโทรมาหาทางช่องบ้างนะ
ก็ยังไม่มีเบอร์ค่ะเพิ่งได้เบอร์
เสียดาย
เพิ่งได้เบอร์เมื่อคราวที่แล้ว ก็เลยจดไว้อะค่ะ เพราะว่าจะดูอยู่ตลอดตั้งแต่ที่ว่าไปอะไรไหผีอะไรนั่นอะ
ค่ะ
ก็ดูมาตลอดนะคะ แม่มนดูมาตลอดค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่มีเบอร์ไม่มีไลน์ แล้วก็ทีนี้ฝันแบบว่า เอาตรงๆเลย น้องแม่มนน่ะมาจากที่ระยองมาสร้างหนี้รายวันไว้ให้ แล้วก็เลยบอกปู่เมื่อไหร่จะให้หมดหนี้ เมื่อคราวที่แล้วได้เจ็ดแปด โทรไปซื้อเขาไม่ขายให้เลย
ป๊าดโธ่จนได้ปลดหนี้รายวันเลย
เขาไม่ขายให้ เขาบอกต้องกำเงินสดมา แล้วแม่มนบอกว่า แม่มนก็ขายของอยู่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เนาะ
ค่ะ
ก็มีคนเขาเรียอะไรมาช่วยอยู่ แต่ตอนนี้แม่มนอยากได้ถังแก๊สไงกระตู้ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ทีนี้ก็เลยแม่มนก็เลยแบบว่า
ค่ะ
บอกขอกำตังมันขายได้ตอนเที่ยงกำตังไปจะไปซื้อสักสองร้อยเจ็ดแปดถังเดียวข้างล่าง
โอ
เขาบอกปิดแล้ว
้
เขาบอกปิดแล้ว ปิดแล้วก็เลยอดเลย
ค่ะ
ทีนี้ก็มีคนแก่มาเข้าฝันว่าอดทนไว้ เดี๋ยวจะให้ช่วยปลดหนี้
โอ๊ยขนลุก
พอดีก็พอดี เอ่อ เปิดทรัพย์ก็เขียนเบอร์ขึ้นโชว์แม่มนก็รีบจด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 เลย
อืม
นั่นแหละ ของแม่มนด้วย
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ากลุ่มอะไรแบบนั้นทีนี้ก็จะบอกไปในกลุ่มก็ไม่ได้ก็เลยโทรมาไลน์ส่วนตัวค่ะ
จ้ะ จ้ะโอ้
คือ
วันนี้แบ่งปันเนาะเข้ามาบ่อยมาก
ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้จะจุดธูปขออีกวันที่หนึ่งตอนเช้านะคะ
วันที่หนึ่ง
แล้วเดี๋ยวจะโทรไปบอกค่ะ
โอ้เป็นงวดหน้าอีกเนาะ
ค่ะวันที่สิบหกนี่แหละ แต่ว่าเป็น แต่ว่าอันนี้เขามาเข้าฝันบอกไปแล้ว บอกแล้วว่าข้างบนสามสี่แปด
สามสี่แปดบอกเป็นตัวเลยเหรอคะ
เขียนให้ค่ะ
เขียนให้
ค่ะ
ค่ะ
เขียนเป็นตัวแดงเลยแล้วบอกว่าเอาไปซื้อซะ
อ
แต่แม่มนจับืลอตเตอรี่ไปแล้ว
ม
แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
จ้า แล้วเลขล่างล่ะคะ
เลขล่าง เลขล่างยังไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ใกล้วันออกอะค่ะ
ค่ะ
เลขล่างแม่มนว่าจะเล่นอายุแม่มนอะหกแปด
อืม
เขาหวยออกวันพระมันจะมีแปด
วันพระหกแปด
ค่ะ จะเล่นอายุตัวเองข้างล่างสั่งลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ค่ะ สามตัวเนี่ยตัดเล่นเนาะ สามสี่สามแปด
ค่ะ
สี่แปด
ค่ะ
คือจะฝันแม่นเกี่ยวกับปู่พญานาค
ค่ะ กับแม่ปทุมมาเหรอคะ
ค่ะ
นั่นแหละแต่ก่อนนั้นมา มาเข้าฝันให้หวยงวดที่ออก ออกอะไรหก ให้หกสามห้าแต่มันออกเก้าสามห้าเมื่อปีที่แล้ว
อุ้ย ตัวเดียวกันน่ะคุณแม่กลับหัวลงก็ถูกสามตัวเลยน่ะ
ค่ะ แต่ถูกแค่สองตัว
ค่ะ
ถูกแค่สองตัวจะมาเข้าฝันบ่อยคือแม่มนปกติแม่มนจะรับขันมาก่อน แต่ว่าองค์อาจจะเป็นนางฟ้ากับกุมาร
อื
กุมาร
ม
แค่นั้น แล้วก็เลยตอนนี้คนที่เป็นร่างทรงอ่ะเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
แต่แม่มนไม่ได้ทรงอะไรหรอกแค่รับขันเฉยๆ
ค่ะ รับขันให้ท่านดูแล
ก็รู้สึก ค่ะ แต่ว่าไปดูพระพระท่านบอกว่าจะมีพระอยู่ห้าองค์คุ้มครองแม่มนอยู่ไปไหนไม่มีคนเกลียด
จ้า โอ
ไม่มี
้
อะไรแบบนี้จะมีแต่คนรักอะไรแบบนี้
ค่ะ
พวกมาอยู่อีสานแล้วทำไมไม่พูดอีสานพูดแล้วเขาหัวเราะกันเขาบอกว่าสำเนียงไม่ให้ก็เลยไม่พูดเลย
อืม
แต่ก็พอฟังรู้อยู่อะค่ะ
ค่ะ คือสองตัวนี้ต้องรอใกล้ๆนะ
ค่ะสองตัวนี้คือวัน
ค่ะแล้วแล้วแม่มนจุดธูปยังคะงวดนี้
วันนี้ก็จุดธูปนี่คือจุดธูปไหว้เจ้าที่ที่ตอนหาอาหารให้ท่านไหว้ทุกวันนะคะเพราะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แต่แม่มนบอกว่าอยากจะให้เพื่อนในกลุ่มถ้าเกิดเขาถูกแม่มนให้เขาถูกแม่มนอยากได้ตู้ก๋วยเตี๋ยวกับถังแก๊สแค่นั้น
โอ้โห ค่ะ อืม แม่มนจะขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะตอนนี้ขายอยู่ค่ะแต่ไม่มีตู้ก๋วยเตี๋ยวไม่มีเออถังแก๊สอะค่ะมันมีอยู่แบบถังเดียว
อืม
มันมีอยู่ถังเดียว
ค่ะ ตู้ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ถังแก๊ส ถ้าถูก ก็ใครจะมีน้ำใจให้แม่มนก็โทร
ค่ะ
โทรเบอร์ได้ไหมคะ
ค่ะโทรได้ค่ะเบอร์เบอร์เบอร์ที่โทรที่แม่มนโทรหาอันแรกนั่นแหละค่ะเบอร์แม่มน
ค่ะ เบอร์ที่คุยอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวแม่มนจำเบอร์ตัวเองได้ไหมคะ
ค่ะ จำได้ค่ะ
ค่ะอ่า บอกเลยค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปด
เก้าสี่หกหนึ่งค่ะ
เก้าสี่หกหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แสดงว่าแม่มนนี่ฝันแม่นตลอด
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าทางช่องก็เป็นครั้งแรกที่ได้ออกคลิปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอให้แม่มนโชคดีปังๆนะคะ งวดนี้
ค่ะค่ะ
จ้ะ ขอให้
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่มนนะครับ เอฟ ซี ครับผมบนนะฮะชุดบนนะครับเนาะครับถูกมาแล้วสิบงวดนะครับ เอฟ ซี ครับครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้ สัมภาษณ์คุณแม่นะครับเนาะคุณแม่ก็เป็นคนปทุมนะครับแต่ว่ามาอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับเนาะครับภูมินะฮะภูมิมาบอกนะครับทั้งภูมิที่บ้านเจ้าที่ที่บ้านนะครับแล้วก็ ปู่พญานาคนะครับคุณแม่ก็ถูกมาเป็นสิบงวดแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าทางช่องก็เพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายทำเป็นครั้งแรกนะครับเนาะ นะฮะครับยังไงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแนวทางของแม่มนนะครับสิบงวดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ